เจ้าเด้อ
ก็ยังน้ำเมืองเดียวกาพี่น้อง
มาบ่
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันหมดสมุนสุคนยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำใจนะพี่น้อง
เอาไปเลยเนาะ
ประมาณห้าโมงสี่โมงแล้วพี่น้อง
ไป
น้องน้ำใจเพิ่งเมื่อแต่เฮียนพี่น้องเมื่อเขาเตะบานเด้อพี่น้อง ว่ามื้อนี้มหนึ่งกอไก่กับมหนึ่งกอไก่มสองกอไข่พี่น้อง กูดมันเด็กคู่นี้พี่น้อง น้ำใจกระต่ายหูบแล้วพี่น้องตายแล้วพอดีส่งให้ปู มันฮ้อนฮ้อนแล้วน้ำใจพอดีความจำโทรศัพท์น้ำใจเต็มพอดีพอน้ำใจลืมไปไปลืมคลิปอื่นพี่น้อง แต่พอดีไปลืมคลิปนั้นพี่น้องโอ้ยเสียดายแฮงอะไรพี่น้องหาในบ่นางก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษพี่น้องแฮงอะไรเด้อพี่น้องน้ำใจได้แต่เว้านั่นแหละพี่น้อง ก็ตบนะสามหนึ่งว่าจักบู้แหละน้ำใจเมื่อเนาะ ตอนนี้น้ำใจยังเบิ่งนะสามหนึ่งพี่น้อง สี่หนึ่ง ที่น้ำใจเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย น้ำใจสไตล์พี่น้องส่งลายปูโอ้ยตอนนี้คือน้ำใจพอดีเต็มเดี๋ยวพี่น้องคลิปมันลายโพดพี่น้องเต็มพี่น้องก็ตอนนี้ก็คือพี่น้องเห็นเบื้องข้างๆอยู่พี่น้อง เก่งมันยัง โทรศัพท์มันแบบกระปกกระแป๊กอยู่พี่น้อง อืม น้ำใจก็เพิ่นไปกินข้าวก็มีพี่น้องหิวข้าวแห้งอะไรพี่น้อง ก็เรื่องซิมโทรศัพท์น้ำใจตะกี้นี่พี่น้องเนาะให้สลอยนั่นแหละพี่น้องสลอยว่าต้องไปลงทะเบียนก่อนพี่น้องมื้อนั้นน้ำใจลงทะเบียนไปลงทะเบียนไก่ตอมพี่น้อง มื้อไปลงทะเบียนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยังลิ้นบ่ได้พี่น้องยังเสื่อมของไอโฟนอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็จักเสียงยังพี่น้องห้องธรรมชาติแฮงอะไรคักแฮงอะไร เมืองแฮงอะไรเบิ่งก็เตะบ้านก็น้ำเตะก็เตะนิดหน่อยๆเลยพี่น้อง เตะบอล โรงเรียนเฮานั่นแหละโรงเรียนน้ำใจแล้วพี่น้อง บางทีเดือนเดือนหน้าวันอาทิตย์หน้าน้ำใจสิเมื่อแล้วพี่น้องเด้อ เมื่อไปเบิ่งน้องน้องใจกินหอดอยู่พี่น้อง น้องบิดน้องบิดน้องเดนน้องเบนพี่น้องดนแล้วไปคุยกับน้องๆไปเบิ่งซื่อๆเบิ่งแล้วก็ ไปลิ้นน้ำ ลิ้นน้ำน้องดนแล้วไปลิ้นก็จะเบิ่งสวนลำมันน้ำพี่น้อง เกิดแล้วบ่ช่วงนี้พี่น้อง บางทีก็เกิดบางทีก็บ่ได้เกิดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็รอรุ่น อาทิตย์หน้าพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้อาบน้ำเลยพี่น้องจักเสียงหยัง จักรจันเออน้องใจเคยเบิ่งหนังการ์ตูนนะจักรจันพี่น้อง เขาไปจับจักรจันนะพี่น้องหนังจักรจัน อันนี้เสียงจักรจันในใจดังเลย <coughs> ขออนุญาตดูพี่น้อง โอ้พี่น้องได้ยินบ่พี่น้อง อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง น้ำใจก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้ำใจนำพี่น้องเออน้ำใจลืมบอกพี่น้อง ตอนนี้น้องใจตอบคอมเมนต์ก็บ่ได้เห็นหยังก็บ่ได้เลยพี่น้อง แบบแค่นั้นบางทีเนาะบางทีน้ำใจก็บ่ได้ ไปเสื่อมสปอร์ตข้างนอกพี่น้องก็ยากเลยพี่น้องถ้าน้ำใจ มือน้ำใจไปอันนั้นลงทะเบียนดีน้ำใจกะ ไปตอบคอมเมนต์นะพี่น้องแต่เฮ็ดคลิปได้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดคลิปได้พี่น้อง แต่แบบลิ้นนะบ่ได้พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องกราบสบายดีเด้อ เจอคลิปหน้าเด้อพี่น้อง